สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆทุกท่านเลยที่มารับชมกันในวันนี้นะครับผมวันนี้เราก็พบกันนะครับกับช่องในทุกๆวันนะครับกับช่อง Mart Lopburi นะครับตามหาพระบ้าน ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้เลยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปของเราทุกๆวันนะครับถ้ามีวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งโพสต์ชุมชนบอกไปก่อนล่วงหน้านะครับผม พี่ๆท่านใดนะครับสนใจพระเครื่องของช่องเราให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์นะครับเบอร์โทรของเราที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องจัดส่งนะครับไปรษณีย์นะครับฟรีนะครับพี่ๆแล้วก็ ปลายทางนะครับเพิ่มองค์ละ20 บาทแต่ แนะนำให้ท่านที่มีเวลารับจริงๆนะครับพี่ๆเพราะว่าปลายทางนี่จะช้ามากแล้วก็ถ้าสะดวกนะครับแนะนำให้โอนเลยนะครับพี่ๆวันนี้นะครับห้ามพลาด EP นี้เลยมีพระเครื่องมากมายนะครับหลากหลายสวยๆนะครับวันนี้ช่วงนี้ก็วันหยุดยาวนะครับพี่ๆขอให้เดินทางไปไหนก็ขอให้มีความสุขปลอดภัยกันทุกๆท่านนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับมารับชมมาคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจแล้วก็ คอมเมนต์กันนะครับผมยังไงก็วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง EP นะครับฝากรับชมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับองค์แรกของเราจะเป็นเหรียญพระธาตุ จอมทองพิมพ์ใหญ่นี่สวยเลยพร้อมเลื่อมเป็นเหรียญผิวไฟนะครับพี่ๆนี่สวยมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็เหรียญเล่นเลยนะสายฝนนิยมด้วยนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับ249กว่าอันนี้สายเหนือสายแล้วโหปลุกเสกเยอะมากๆนี่สภาพสวยเลยพี่ๆท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับเอาแค่พันกว่าบาทนะครับพี่ๆเหรียญนี้จะเป็นเหรียญนิยมเลยนะครับผมเป็นเหรียญผิวไฟพิมพ์ใหญ่จะมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับผมอันนี้สวยมากๆเลยนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมเป็นเหรียญ พระบรมธาตุนะครับเจ้าจอมทองนะพี่ๆนี่สวยมากๆเลยผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมแล้วก็ได้รูปถ่ายหลวงพ่อสวงวัดชีพขาวอันนี้จะเป็นฟิล์มสิงห์นิยมนะพี่ๆนี่ กระดาษฟางเดิมๆเลยด้านหลังก็จะเป็นอาจารย์ท่านหลวงพ่อแป้นนะครับผมอันนี้ก็หายากพี่ๆเรื่องพร้อมใช้นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับนี่คมชัดนะครับฟิล์มสิงห์นิยมนะครับวันนี้เราจะมา2ฟิล์มเลยพี่ๆสิงห์ก็อ่างทองนะพี่ๆอันนี้จะเป็นฟิล์มสิงห์นะครับจะแพงกว่านะครับผมบุตรลบเขาต้องเป็นตัวอย่างนี้เลยนะพี่ตัวนางฟ้านะครับผมด้านหลังหลวงพ่อแป้นนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้กระดาษแห้งๆนะครับฝุ่นๆเลยนะครับหลวงพ่อสวงวัดชีพขาวจังหวัดสิงห์บุรีนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นเทพเจ้าเมืองสิงห์นะองค์ต่อไปก็จะเป็นฟิล์มอ่างทอง นี่ฟิล์มทองก็เดิมๆเลยสวยนะครับนี่บุตรลบฟิล์มอ่างทองนี่เขาจะออกก่อนนะครับพี่ๆแต่ว่าค่านิยมฟิล์มสิงห์จะนิยมกว่านี่สวยเข้มป๊อดเลยนะครับพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมเลื่อมพร้อมใช้เลยอันนี้หายากมากๆท่านอันนี้เขาจะเป็นที่ฟิล์มนะพี่ๆตรงดวงเนี่ยจะเป็นฟิล์มเขาจะเป็นอย่างนี้เองนะครับบางบานก็ไม่เป็นนะพี่ๆแต่รูปสวยงามมากๆนะครับอันนี้ก็หลักพันปลายๆเลยนะครับผมแล้วก็ได้เหรียญในหลวงนะครับอันนี้มีตุ้งติ้งนะครับตำรวจทหารชอบนะพี่นี่ปลุกเสกพิธีใหญ่ปี06สวยมากๆและที่สำคัญต่อโค้ชสวนะครับผมนี่อนุสรณ์มหาราชแพ้แถบเดิมๆเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันอันนี้ก็แท้ดูง่ายเลยอันนี้เอาเหรียญละ800นะพี่เพราะว่าเป็นมีตุ้งติ้งนิยมนะพี่ๆนี่สวยทั้งคู่เลยนะครับปลุกเสกพิธีใหญ่ไม่ได้ใช้เลยพี่ๆเก็บเก่ามาแบบบ้านๆจริงๆนะครับผมอันนี้ถือว่าน่าเก็บมากๆนะครับอันนี้ครบสูตรเลยอันนี้ครบก็คือมีแพ้แถบมีโค้ดนะครับนิยมสุดนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นรูปหล่อโบราณเก่าพี่ๆโอ้โหไม่รู้ที่นะพี่เก่ามากๆเนื้อแห้งขี้เบ้าเดิมๆเลยรมดำนะครับมีเหมือนมีใต้ฐานก็เก็บงานตะไบแล้วก็มียันอย่างนี้นะครับนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับอันนี้เก่าจริงอันนี้ก็ไม่แพงนะพี่อันนี้ขอ 1,000 นะเพราะว่าเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อบึกเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะพี่ๆรูปหล่อเก่าแท้แน่นอนนี่เนื้อหาแบบโอ้โหเข้มข้นดินเบ้าหล่อยังเดิมๆอยู่เลยตามซอกนะครับผมเนี่ยท่านใดมีมุมมีทางมีกิ่งนะครับพี่มีกิ่งนะครับผมนี่มีมุมมีทางก็ปิดได้เลยนะสอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้เก่าแท้เข้มขลังลึกลับนะพี่อันนี้ก็วัดลาดประดิษฐ์นะพี่พวกหลวงปู่ทิมปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะพ่อแพรโอ้โหเกจิทั่วฟ้าเมืองไทยอันนี้สวยจะมีเล็กกับใหญ่อันนี้ใหญ่เลยนะกระไหลทองแชมป์ปี15นะพี่นี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับเหรียญสวยจริงเลยพี่ๆและเหรียญที่น่าเก็บมากๆเลยนะครับผมเนี่ยสวยงามแบบโอ้กระไหลเดิมๆเลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นตามปรนะครับและอันนี้เป็นวัดตะไกเนื้อดินอยุธยานี่หายาก นี่เป็นเนื้อดินเก่านะครับวัดตะไกนี่เป็นพระกุท่านใดชอบห้ามพลาดเลยดินก็จะละเอียดละเอียดซุยๆอย่างนี้ดูง่ายๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับและอันนี้จะเป็นยอดขุนพลกุเตาทุเรียนสุโขทัยพี่ๆอันนี้ก็ดูง่ายนี่หายากพิมพ์เล็กนะนี่พบเจอน้อยนะพี่ๆนี่กุเตาทุเรียนจะมีพระร่วงมียอดขุนพลนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่เนื้อหาโอ้โหจัดจ้านมากๆเลยพี่ๆเก่าๆเลยนะครับท่านใดห้ามพลาดกันเลยนะครับแล้วก็ได้ชุดหลวงพ่อเพี้ยนมาหายากพี่ๆเป็นเหรียญชนะจนมีมาพร้อมมีพี่ๆสั่งกันเข้ามาเยอะนะได้มา2กล่องเลยพร้อม ซองซีลเดิมนี่สวยมากๆชนะจนเขาจะมีห่วงเชื่อมตรงนี้โอ้โหคือคลาสสิกจริงๆนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเหรียญละ1,000 กว่าบาทนะครับมีโค้ดตอกมีแต่ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมเนี่ย56นะครับท่านใดชอบพ่อเพี้ยนห้ามพลาดเลยถือว่าเป็นรุ่นนิยมแบบฮิตเลยอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ๆนี่สวยแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยเหรียญชนะจนยอดนิยมหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินมีโค้ดมีหมายเลขกำกับโอ้โหซีนเดิมนะครับเหรียญละพันกว่าบาทท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับและอันนี้นางพญาสวยมากๆเลยเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอันนี้เอา500หายากอันนี้หน้าตาแบบโอ้โหยิ้มแย้มแบบเด้งๆเลยนะครับผมนี่สวยงามผิวพรรณเดิมๆเลยนะครับและอันนี้จะเป็นหลวงปู่นาคพี่ๆสมเด็จหลวงปู่นาคนี่อันนี้โอ้โหเอา600เนื้อบึกเลยนะครับพี่ๆ2ซี่กว่าเนื้อจัดมากๆเลยนะครับนี่เนื้ออย่างพวกวัดพับเลยนะท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะสอบถามกันเข้ามานะครับเนื้อสุดยอดจริงๆแล้วก็อันนี้เหรียญอันนี้เอา400เป็นเหรียญรัชกาลที่6นะครับนี่เนื้อเงินช้างสามเสียนนะครับเป็นเหรียญสลึงปี2462นะครับผมนี่แล้วก็หลวงปู่ทวดเอา300ไม่ทราบที่นะครับชุบนิกเกิลทำเหมือนพวกอาจารย์นองแต่อันนี้เป็นหลังยัน5นะพี่ๆน่าจะเป็นอาจารย์นองในปลุกเสกนะครับผมท่านใดชอบปิดได้เลยนะ300แล้วก็นางพญาหลวงพ่อไซอุตรดิตถ์โอ้โหหายากน่าสำคัญนะเป็นพิมพ์สุโขทัยอย่างนี้เลยนะนั่งสวยๆเลยอันนี้ก็นิยมเลยนะครับพี่ๆแล้วก็หน้าตาแบบโอ้โหงดงามนะครับนี่หลวงพ่อไซนะครับท่านใดชอบปิดได้เลยและอันนี้จะเป็นหลวงพ่อหินวัดระฆัง2495เป็นสมเด็จขาโต๊ะอย่างนี้พบเจอน้อยพี่ๆเนื้อบึกเลยอันนี้โอ้โหหายากจริง พระอันนี้นะครับพี่ๆอยู่ในซองเก่าโบราณไว้เลยนะครับผมนี่อันนี้ผมแกะออกมานะนี่คลาสสิกมากๆเลยท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่สมเด็จหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ2495เนื้อโอ้โหดูง่ายหนึกนุ่มเหนอะเลยนะครับผมนี่มีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับและอันนี้เป็นพระร่วงดอยสุเทพพี่ๆหลวงพ่อกวยปลุกเสกหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อเกษมโอ้เกจิมากมายนะครับนี่เป็นเจดีย์จมนิยมนะครับนี่สวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่พระร่วงดอยสุเทพหลวงพ่อกวยก็ปลุกเสกนี่งดงามมากๆสะดืออย่างนี้จะนิยมนะพี่ๆนี่สะดือเป็นเหมือนเสี้ยวพระจันทร์นะครับผมผิวนี่วิ้งเลยพี่ๆวิ้งจริงๆนะครับท่านใดชอบปิดได้เลยนะอันนี้ขอ700สวยนะครับและนี่25ศตวรรษเอา500กล่องเดิมพี่ๆ น่าเก็บมากๆปี2500ปลุกเสก108คณาจารย์อันนี้แชมป์กันเลยเหรียญอัปปาก้านะครับสวยพร้อมกล่องนะครับพี่ๆเอา500ท่านใดเร็วท่านใดได้นะมีมา1องค์นะครับผมแล้วก็สมเด็จรุ่น1นะครับสมเด็จจอมพลรุ่น1นะครับหลวงพ่อขอมอันนี้หายากจริงๆพี่ๆอันนี้ขอ400พอพี่ๆนี่สมเด็จเป็นเปลวเพลิงเหมือนพวกหลวงพ่อพรหมพวกอะไรนะพี่ๆนี่เป็นวัดไผ่ลงวัวรุ่น1นะครับสมเด็จจอมพลนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆหลวงพ่อขอมอันนี้ถือว่าเป็นพิมพ์หายากเลยนะครับนานๆจะได้มานะพี่ๆพร้อมกล่องเดิมด้วยนี่เอา400พอแล้วกันนะครับนี่เก่ากึกเลยพี่ๆเก็บเก่านะครับแล้วก็พระกิ่งน้ำท่วมนะครับวัดสุทัศน์ปี38นะครับผมเป็นพระกิ่ง9ยอดยอดที่5นะพี่ๆอันนี้ก็หายากพี่ๆนี่พิธีใหญ่นะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็สอบถามกันมามีโค้ดมีอะไรนะเนี่ยทองผสมยังดีเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็หายากนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของเราไว้เลยเพราะเราจะมีพระเครื่องดีๆนะครับมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับทุกท่านที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมนะครับมาเป็นกำลังใจทุกๆวันเลยนะครับผมยังไงก็ฝากรับชมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่เวลาเดิมนะครับ1 ทุ่มตรงของทุกๆวันนะครับพี่ๆคลิปสั้น 6 โมงเย็นนะครับยังไงขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ